สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าก็มายืนอยู่ บริเวณสี่แยก อโศกเนาะเขตวัฒนา ท่านผู้ชม นะ อันนี้เป็นถนนสุขุมวิทเนาะ อันนี้เป็นถนนอโศกเนาะ ถนนอโศก มัน มุ่งหน้าไปถนนเพชรบุรีตัดใหม่เพื่อท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศ กรุงเทพมหานครใน ทัศนียภาพต่างๆแล้วก็ในช่วง วันสงกรานต์เนาะคศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะ ก็ถือว่า ยวดยานพาหนะก็บ่หลวงบ่หลายเพราะว่าเป็นวันหยุด เนาะหยุด วันสงกรานต์ เนาะชาวไทยส่วนหลายเป็นออกกลับเมือง เนาะ บ้านเกิดเมืองนอนเนาะกลับบ้านเนาะ บางบางท่านก็ออกไป เที่ยวต่างจังหวัดเนาะ ส่วนหลายก็เป็นเที่ยว อัน ทะเลต่างๆก็ได้มันใกล้เด้เนาะ เที่ยวทะเลชายหาดทะเลแล้วก็เพราะว่ามันเป็นอากาศร้อน ก็คือว่าได้พากัน ไปตากอากาศเนาะ นี่แหละ ธรรมดาทำสมสมไปสมไปเด้อ ตรงไปนี่จะไปถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แต่ว่ากลับคืนมานี่จะเป็นไปทางใดครับเจ้าก็ เนาะ บ่ฮู้เด้อ เออขอโทษขออภัย อันใดข้าพเจ้าบ่ได้ข้อมูลเนาะ เบิ่งบัดนี้เบิ่งด้านนี้ เนาะด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็ถือว่ารถติดบ่แม่นรถติดดอกมันรถจอดไฟแดง นี่ครับผม จอดไฟแดงนะครับผู้ชมเด้อบ่ได้ติดรถก็คล่องตัวดีเพียงแต่ว่าตอนไฟแดงเนาะ ไฟแดงก็มีรถหลายสมควรเนาะ แต่ว่าก็บ่หลวงหลายปานใดเนาะ นี่ อันนี้เป็น Exchange Power เนาะ เขาเจ้าสิพาย่างไป สุขุมวิทซิต เนาะ อืม อ่าให้บ่นัก นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ถือว่าเขาเจ้า เห็นกล้องเขาเจ้าก็เดมือใส่ถือว่าเขาเจ้าบ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะ ให้ถ่ายได้เลย เนาะส่วนหลายว่า คนไทยเฮานี่บางเทื่อเฮาก็ได้ระมัดระวัง บ่ได้ถ่ายเอาโตเพิ่นเนาะย้านว่าเพิ่นสิสงวนลิขสิทธิ์ เนาะแล้วคนต่างประเทศเขาถือว่า เป็นเสรี การถ่ายทำ วิดีโอก็ถือว่าเขาเพื่อหวัง ออกเผยแพร่ให้ บรรดาท่าน ผู้ชมอยู่ทั่วโลกได้เห็นว่า เนาะการสัญจรไปมาอยู่ในเขต กรุงเทพมหานครสี่แยกอโศกนี่เป็นแนวใดเนาะ เนาะในปัจจุบันเราไป น้องไทยเรื่อยๆเรื่อยอัปเดตอยู่ทุกมื้อหั่นน่ะเนาะเอาพายางไปเนาะ พายางไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ นี่ย่างไปไปข้างหน้ามันอาคาร Accent Tower เด้อ Accent Tower อาคารอินเตอร์ เซ็นเซาเอสซิตี้แบงค์เนาะ นี่
ไม่ใช่เราก็ต้องศึกษา เราไม่ใช่ว่าเราจะรอ
นี่รัชดาภิเษก ถนนรัชดาภิเษกเนาะถนน ถนน แยกอโศกมนตรี นี่จะเป็นถนนสุขุมวิท นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลัง อันมีป้ายมีท่านผู้ชมเนาะ จะแม่น เพิ่นกำลังเตรียม เนาะเตรียมเลือกตั้งผู้ว่า อ่ากรุงเทพมหานคร ที่ค่อยจะเห็น รูปบรรดา เนาะบ่แม่นดาราเด้อท่านผู้ชมแม่นรูปผู้สมัคร เนาะมีเบอร์หนึ่งเบอร์ สองเบอร์สามเบอร์สี่ไปจนฮอดเบอร์ พุ่นละสาวปลายพุ่นละเด้อเด้อแม่นว่า ผู้เพิ่น นี้ วงบรรยากาศเนาะอยู่สี่แยกอโศก เทอร์มินอลเก้าสิบเอ็ดถือว่าใหญ่สมควรเพราะเพิ่นมีโรงแรม เซ็นเตอร์พอยต์เนาะ ชื่อว่าเซ็นเตอร์พอยต์โรงแรมเพิ่นหั่นน่ะ แล้วเพิ่นก็มีห้างอยู่ลุ่ม ชื่อว่าเทอร์มินอลเก้าสิบเอ็ดเนาะภาษาไทยว่าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเนาะ พระเจ้าก็เว้าภาษาลาวเนาะ แต่ว่าถนนสุขุมวิทนี่มันโล่งโจ่งโปร่งนะท่านผู้ชม มาจอดจังเก่งกับสี่แยกเนาะ ฉะนั้นแหละท่านผู้ชม ไปไปท่านผู้ชม นี่ มีป้ายโฆษณาบักใหญ่ เนาะที่ค่า ลาซาด้า แล้วเพิ่นเขียนว่าว่า เลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาแปดโมงหา สิบเจ็ดโมง เสียง คุณสำคัญ ยี่สิบสอง พฤษภาคมออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เห็นบ่ พายางไปยางไป สุขุมวิทสตรีทเนาะ นี่สุขุมวิทสตรีท เป็น คอนโดมิเนียมแล้วก็เป็นโรงแรมทำกันไปเลยเนาะ นะเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม พายางไปเด้อ นี่ นะ นี่ นี่ ไปถนนสุขุมวิทเดินทางตรงเด้อ อ่าทางเทิงรถรางไฟฟ้า บี ที เอส เดินทางส้มเบิ่งไปเบิ่งไป เนาะ ถนนสุขุมวิทลงจงโป่งบ่ค่อยมีเป็นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์แหละ ในมือคันสิว่าในมือสงกรานต์เนาะ คนออก ชาวกรุงเทพมหานครได้พากันออกไป กลับบ้านไผกลับบ้านลาวเนาะผู้ที่ทำงานนั่นน่ะและชาวกรุงเทพนี่ก็ออกไป ต่างจังหวัดเพื่อไปพักไปผ่อน เนาะไปแคมป์ทะเลาะทะเลเพื่อ อันน่ะตากอากาศเนาะ นี่ ทางโซ่เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อ เจ้ายืนอยู่ เนาะ กายวอล์กเนาะ นี่ ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ว่ามันอากาศร้อนหลายเพิ่นก็ อันน่ะปล่อยอายน้ำออกเห็นบ่ วิธีหนึ่งแก้ แก้ไข แก้ไข เนาะ แก้ไขความร้อนว่าซั่นเอาไปเนาะอากาศร้อนนั่นน่ะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่แหละ บรรยากาศกรุงเทพมหานครในมื้อวันที่ เนาะ สิบสาม เนาะ สิบสามอันเมษา อันพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ แม่นได้มื้อทำอิฐของ มื้อวันสงกรานต์ เนาะของไทยครับของของลาวแล้วแม่นวัน วันปีใหม่ลาวพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ อ๋อผมไปผมไปท่านผู้ชมเด้อ อืม ไปข้าพเจ้าก็สิมาเอาภาพเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อมัน อ่า นายท่านผู้ชมได้เบิ่งยาวๆไปเลยนี่นะ อ่าเบิ่งไปไปทางสูงยาวๆยาวๆเนาะ ยาวๆเนาะ เอาเจ้าสิยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะให้ท่านโชคดีโชคดี สุขภาพแข็งแรงในโอกาส ฟ้าใหม่ปีใหม่ลาวก็คือวันตรุวันสงกรานต์ไทยเนาะ อวยไสให้พรให้แก่บรรดาท่าน ทุกทุกท่านท่านผู้ชมทั้งหลายจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เนาะปรารถนาอันใดก็ให้ได้ดังสมมักสมปรารถนา ทุกประการ คิดอันใดก็ให้ได้ ทำอันใดก็ให้สมผลสำเร็จทุกๆประการเด้อท่านผู้ชมเด้อทำมาค้าขายขอให้มั่งให้มีร่ำให้รวย เนาะ อ่าพนักงานกรรมกรก็ให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนสูงๆเนาะ งาน ชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็ให้ได้รับผลผลิตหลายๆเนาะ อ่าเหลือกินเหลือใช้นำไปขายได้เงินหลายๆมั่งมีสีสุข เบิดทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อโชคดีโชคดี